หลายครั้งเราคิดว่าสถานการณ์ที่เอื้อเข้ามามันใช่มันใช่มันใช่ แต่เราไม่ได้วินิจฉัยดีๆนะอย่าลืมว่ามารซาตานบางทีก็รู้ด้วยว่าเราต้องการอะไร และบางทีมันก็แทรกแซงด้วยประสบการณ์และสถานการณ์บางอย่างและดึงเราออกจากแผนการของพระเจ้า ยกตัวอย่างอ่ะพี่แหม่มตอนย้ายบ้านอ่ะ ย้ายมาหลายที่เลย แล้วพี่แหม่มก็เห็นเลขเนาะหนึ่งแปดหก กำลังโหเงินกำลังหมดและกำลังหาบ้าน และได้เลขหนึ่งแปดหกและถ้าเราไม่ตรวจสอบและเราไม่รู้จักพระเจ้าอะไรจะเกิดขึ้นครับหวยครับ <laughs> เราก็จะโอ้โหมันคงใช่ก็เลยทุ่มไปซะเยอะเลยบางครั้งสถานการณ์ที่เอื้อเข้ามาเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่พระเจ้าเสมอไป ให้เราตรวจสอบและวินิจฉัยว่านั่นมาจากพระเจ้าไหม เช่นเดียวกันเปโตรตอนนี้เขาก็สงสัยนั่นคือพระเยซูไหมที่พูดกำลังพูดกับเขาอยู่ไกลๆมืดๆน่ะดำๆน่ะพระเยซูให้นั่นคือพระองค์ เปโตรก็ถามและเขาเรียกว่าขอการ confirm จากพระองค์ว่าถ้าเป็นพระองค์จริงๆเนี่ยนะให้ผมเดินบนทะเลเดินไปหาพระองค์สิเมื่อเขาได้ยินเสียงของพระเจ้าที่พระเยซูมาเถิด เขาก็เลยคุ้นเคยกับเสียงนั้น คุ้นเคยกับเสียงของพระเจ้า คุ้นเคยกับถ้อยคำของพระเจ้า และเขาก็ตัดสินใจ ก้าวลงเดินบนทะเลไปทีละก้าวทีละก้าว